สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม 2567 แล้วนะคะ จะสิ้นเดือนแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ 30 สิงหาคมของทุกๆปีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลา ถูกกาลเทศะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอนะคะ ช่วงนี้เนาะเรื่องน้ำก็ยังวางใจไม่ได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ทางภาคกลางนะ เตรียมตัวนะคะ หาทางป้องกันนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเองด้วยนะคะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ว่าวันนี้เขาจะมีข้อความอะไรส่งถึงคุณ เขารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะ มันเป็นพลังงานรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจนะคะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเค มันไม่ตรงกับเรื่องของคุณ ปล่อยผ่านเนาะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ มาถามไพ่ค่ะ เขาบอกว่าหลายคำมันก็ทำให้เจ็บนะ แต่ตอนนี้เขาจินตนาการว่าคุณเปลือยอยู่นะ ความรักครั้งนี้มันทำให้เขากลัว ไปได้รับรู้รับฟังไปได้คำแนะนำอะไรมาผิดๆหรือเปล่า ตอนนี้เขาไม่กล้าคุยกับคุณนะ จินตนาการว่าคุณเปลือยอยู่ แล้วก็ คงจินตนาการว่ามีเซ็กส์กับคุณด้วยนะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะ เขาว่าเป็นคนที่ขี้หึงมากนะ เขาก็แค่ต้องการคุณตลอดเวลาแค่นั้นเอง ใช่ เขาคิดอย่างนั้นแหละ เขาอยากให้คุณกับเขาเนี่ยเข้าใจกันมากกว่านี้ เนี่ยมีแต่เรื่องเซ็กส์ดูสิ เซ็กส์มาอีกแล้ว คนนี้นะ คิดอะไรอยู่ในหัว บทเรียนความรักของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ เขาจะไม่มีวันลืมเลย เขาอยากจะแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ ทำให้มันถูกต้อง แล้วก็มีเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ไม่ได้พูดความจริงกับคุณนะ มีอะไรที่มันเป็นความลับ เขาไม่ได้บอกหมดคุณ เขาไม่ได้บอกคุณหมดทุกอย่างนะ เนี่ยแล้วก็อยากให้คุณกับเขาเนี่ยเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่เท่าเทียมกัน เขาไม่เคยรู้สึกถึง passion ที่มีต่อคุณเนี่ย เขาไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนเลย มันบ้าบอมากมายนะ แต่ตอนนี้นะคะ มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามา ที่เขาอาจจะจัดการอะไรตอนนี้ไม่ได้นะคะ ก็คงจะปล่อยมันผ่านไป ถ้าเจอปัญหาที่มันเหนือการควบคุมเนาะ ขอไปเคลียร์จิตเคลียร์ใจเคลียร์หัวสมองก่อนนะ เขาน่าจะแสดงออกอะไรที่มันดีกว่านี้ แล้วเขาก็ เสียใจนะคะ เขาก็รู้สึกแย่นะ รู้สึกผิดนะ ที่เป็นคนทำให้เรื่องมันพังลงก็เพราะว่าตัวเขานะ คุณทำให้เขาได้รู้นะคะว่าเขาทำผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงนิสัยไม่ดีตรงไหนนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็ขอโฟกัสอยู่ที่หน้าที่ความรับผิดชอบของเขาก่อนนะคะ เรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเขาด้วยนะ เนี่ยอยากจะเดินหนีอยากจะวิ่งหนีนะคะ เวลาที่เจอเรื่องอะไรยากๆ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนคุณไม่เคยแคร์เขาเลยนะ ถ้าเขาแสดงออกอะไรไปตอนนี้เนี่ย มันจะสายไปไหม เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ คุณคือคนเดียวนะคะที่เข้าใจเขาจริงๆ เขารู้นะคะว่าจิตวิญญาณของคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือน twin flame เลยนะ เขาอยากจะให้หลายๆอย่างเนี่ยมันง่ายลงกว่าเดิม เขาพยายามที่จะเข้าใจตัวของเขาเองให้มากกว่านี้นะ เขารู้สึกถึงคุณได้ทุกที่เลยที่เขาอยู่ที่เขาไปนะ แล้วเขาก็ยังหวังว่าคุณกับเขาเนี่ยจะหาทางออกได้ คุณเป็นคนที่สวยที่สุดสวยมากๆเลยสำหรับเขานะคะ สวยทั้งกายสวยทั้งใจเลย เขารักคุณมากนะคะ มากเกินกว่าที่จะปล่อยให้คุณไปนะ เขาอยากจะอยู่กับคุณ อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเขายังไม่พร้อมเลย การที่เขาเดินออกไปจากชีวิตของคุณเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่อยากจะทำร้ายคุณให้มากกว่านี้ เขาอยากจะให้คุณมีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเขาอยู่ด้วยก็ตาม เขาชอบนะที่จะนอนหลับอยู่ใกล้ๆคุณ นอนหลับอยู่ข้างๆคุณ เขารู้สึก ถึงความรักที่คุณส่งให้ถึงเขานะคะ มันเหมือนกระแสไฟฟ้าเลย เขาพิมพ์เมสเสจทิ้งไว้นะ แต่ว่าเขายังไม่กล้าส่งให้คุณนะ เขารู้สึกอบอุ่นเวลาที่ได้อยู่กับคุณเหมือนบ้านที่อบอุ่นนะ เวลาที่เขายุ่งๆอ่ะ แล้วพอเขาได้มองดูรูปคุณเนี่ยมันเหมือนทำให้เขา มันเหมือนเขาได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปอีกครั้งนะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเลยนะ คิดถึงทุกวินาทีเลย คุณเป็นคนเดียวนะคะ ที่จัดการเขาได้ จัดการให้เขาสงบ จัดการให้เขาใจเย็นลงได้ ขอบคุณนะคะที่สอนให้เขาได้รู้จักคำว่ารักแท้ เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่นะ แต่พอมาเจอคุณแล้วเขาเชื่อนะว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เคยรักกันบ้างไหม อย่าเข้าใจผิด ผิดที่ผิดเวลา รอหน่อยนะ ดูแลตัวเองดีๆ อยากเป็นคนที่เธอรัก เธอเป็นเหมือนดวงดาว กลับมาได้ไหม เธอเซ็กซี่มากรู้ไหม ยอมเสี่ยง คิดถึงมากนะรู้ไหม ดู Oracle เตรียมตัวที่จะมาเจอกันนะคะ เขาจะติดต่อกลับมานะ ถ้าช่วงนี้เงียบกันไปนะคะ มันมีอุปสรรคบางอย่างแหละเรื่องระหว่างคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์มันสามารถที่จะพัฒนาไปอีก step หนึ่งได้นะ ความคิดมันจะโตขึ้น ประมาณนั้น อาจจะดูเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเผด็จการคลั่งรักมากเกินไป ขี้หึงขี้หวงมากเกินไปไหมนะคะ ความรู้สึกเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ